ไอ archer นี่ผมว่าถ้ามีนับเป็นดาวนี่น่าสัก10 ดาวหนุ่ม เดี๋ยว ฮะ ฮะ6 7ตัววะเหี้ยอะไรคือการได้หมา7ตัววะเอ้ยไม่ใช่7ตัวนี่หว่าไอ้เชี่ย8ตัว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมฮะเราดูภาพเกมครับคุณไหมครับทุกคนมีตัวละครหล่อๆที่เท่แล้วก็มี monster ตัวอะไรนะตัวอะไรนะตัวอะไรนะโฟลิง นึกออกปะนึกออกปะทุกคนนึกออกไหมใช่ครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม Ragnarok นะครับผมแต่ไม่ใช่ Ragnarok ธรรมดาทุกคนนี่คือ Ragnarok Tactics 2 นะครับทุกคน แล้วต้องบอกเลยทุกคนนะว่า Ragnarok Tactics 2 เนี่ยไม่ได้มาแบบธรรมดานะครับผมนะมีพรีเซนเตอร์เป็นโบกี้ไลออนด้วยนะครับผม แล้วมีการร้องเพลงบนหน้าบีฟรีด้วยถ้าลองฟังเพลง background ดิ ไม่มีอะไรฟินเท่านี้อีกแล้วนะครับทุกคนกดไลค์ให้หนึ่งทีเกมนี้เนี่ยจะเป็น Ragnarok เวอร์ชั่นวางแผนนะครับผมจัดทีมวางกลยุทธ์กันนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับทุกคนนี่ครับผมนะนี่เลยจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยผมฝั่งเราเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด5ตัวละครในการผมส่วนศัตรูก็จะมี5ตัวเช่นกันนะครับระบบ gameplay ง่ายๆนะครับทุกคนมันจะมี skill นะครับผมคือ monster เนี่ยก็จะเดินไปโจมตีแล้วเราก็สามารถกด skill ให้กับ monster เราได้ เพราะฉะนั้นเห็นอย่างนี้มันจึงต้องมีการวางกลยุทธ์กันไงมันจะมีแบบวาง tank วาง carry วาง mage อะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนี่ไฟ เนี่ยผมเอาตัวแท้ง2ตัวนะครับทุกคนแล้วก็เป็นตัว damage 3ตัวอยู่ข้างหลังนะผมนะแล้วก็มีการสาด skill ไปดูแบบ damage ทุกคนเหมือน Ragnarok สมัยก่อนเลยผมโคตรเจ๋งอันนี้ผมเปิดอัตโนมัตินะผมให้มันขยับเองได้นะครับ เปิด ulti ไปตูม เชี่ยภาพแม่งโคตรสวยทุกคนภาพน่ารักมากเลยนะผมอันนี้ที่ผมเล่นนะทุกคนก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีหลายโหมดมากนะครับทุกคนนอกจากโหมดเนื้อเรื่องเราก็จะมีโหมดต่อยหอคอยนะผมว่ามีเขาวงกต dungeon มี arena สำหรับคนที่ชอบการปะทะกับผู้เล่นคนอื่นนะครับผมแล้วก็จะมีโหมดอื่นๆที่ผมยังปลดล็อกไม่หมดนะผมมี guild war ด้วยอะไรอย่างนี้ผมนะรับรองว่าไม่มีเบื่อแน่นอนนะครับทุกคนและถ้าพูดถึงการทำทีมแล้วมันก็จะขาดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือกาชานั่นเองกดตรงอัญเชิญนะครับทุกคนเพื่อเข้าสู่ ความเกลือนะครับ ก็สำหรับกาชาทุกคนมีหลายแบบมากเลยอันนี้ก็จะเป็นตู้ทั่วไปนะผมซึ่ง rate เนี่ยก็จะมี rate ตั้งแต่ SS นะครับผมนะโอกาสออก 5.01% นะผมแล้วก็มี S นะครับผมแล้วก็มี A นะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบธาตุด้วยนะครับทุกคนจะมีธาตุแสงธาตุมืดธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็มีธาตุหินนะครับผมนะตามหลักเกมแนวนี้นะครับทุกคนธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ยคนอยากได้เยอะสุดแต่มันจะไปเก่ง late game ผมเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ meta ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็มาตู้นี้อันตู้นี้น่าสนใจนะครับทุกคนแต่มันใช้ไม้ผีผมใช้ไม้พิเศษในการเปิดนะผมอันนี้เนี่ยจะสามารถเลือกธาตุได้นะผมว่าเราอยากได้ธาตุไหนนะครับผมก็จะมีธาตุน้ำธาตุไฟนะครับผมแล้วก็ธาตุหินแล้วก็ธาตุลมนะผมแต่ผมน่าจะเอาลมนะผมรู้สึกผมชอบลมนะผมเนี่ยแล้วก็จะมีตู้ที่ 3 อันนี้นะครับทุกคนและอันนี้ก็คือตู้ที่ 4 นั่นเองนะครับผม late game นี้ถือว่าดีนะครับทุกคนเพราะนี่ครับอัญเชิญอีก 30 ครั้งการันตีได้ monster คุณสมบัติ SS มันมีการันตีฮัลโหล มันมีการันตีนะครับทำไปเล่นไปนี่แหละครับเกมที่เรารอคอยนะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าผม จะมีดวงในเกมนี้หรือเปล่า เกมนี้จะรักใจร้าวไหมต้องมาคอยลุ้นกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะผมอัญเชิญ 10 ครั้งแรก let's go นี่หักกิ่งไม้เพื่อหันเชิญเอ้ยเชี่ยโคตรได้ feel เกมสมัยก่อนปุ๊บไอ้ ระดับ S นะก็ยังเป็น S นะครับทุกคนก็ยังเป็น S แต่เราต้องการ SS ผมเปิดมาด้วยกริฟฟอน มันก็ดีนะมันก็ดีอยู่แหละเอ้ยมันก็ระดับ A ว่ะทุกคนไอหมาเหรอวะ ทำไม มันผมไม่ชินกับการที่หมามันยืนสองขาว่ะนุ่มอันนี้ใครรู้ว่าตัวไหนเก่งนุ่มสามารถแนะนำมาได้เฮ้ยทอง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  เชี่ย Dark Lord มาเฮ้ยเอาวะเชี่ยเฮ้ยดิทานมืดป่ะใช่ป่ะดิทานมืดป่ะเชี่ยคือผมอะเคยเล่นตั้งแต่สมัย Ragnarok Tactics ภาคหนึ่งนะครับทุกคนผมเนี่ยมีไอ้ Dark Lord อยู่ในทีมด้วยซึ่งมันเก่งมากนะผมแล้วผมก็มีคิดในใจนะแต่ผมลืมพูดออกมาว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากได้ Dark Lord ไอ้เชี่ยมันมาตัวเล็ก ว้าวโคตรเอายังโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง เฮ้ยสองตัวเชี่ย
Yeah, boy.
เชี่ยไอ้นี่มันตัวที่มันอยู่ในรู้เรื่องทุกคนไอ้เหรอ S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  9เหรอผมอาจจะไม่เซียนเรื่องเกม Ragnarok สมัยก่อนนะครับทุกคนเพราะผมแบบไม่ได้เล่นไงสมัยนั้นเนอะเอาว่า S S 2ตัวทุกคน S 2ตัวเยี่ยโคตรตึงอันนี้ยังไม่ถึงการันตีนะครับ ตอนนี้ใครจะหมั่นไส้เนี่ยเชิญหมั่นไส้ได้เลยนะครับ ตึงตึงอ่ะครับน้องไอ้เหี้ยโคตรเอาโคตรเอาจัดจัดเฮ้ยแล้วก็มีโปลิงด้วยเนอะผมเนี่ยไปถามเพื่อนมานะผมเห็นเขาบอกว่ามันมีโปลิงตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวแท้งที่ดีที่สามารถฮิวได้ด้วยนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ใครรู้เนี่ยบอกผมด้วยนะเฮ้ยเอาว่ะได้ลูชั่นด้วยว่ะอันนี้เป็นตัวรองลงมาจากไอ้ Dark ที่เราได้ตัวแรกทุกคนอันนี้เป็นแค่ระดับ S นะผมเชี่ย ดวงดีจัดได้2ตัวโคตรตึงอะครับน้องๆตามหลักเกมแนวนี้นะครับทุกคนไอการที่ได้ SS เนี่ยไม่ได้แปลว่าการันตีมันจะเก่งที่สุดนะผมระดับอื่นก็สามารถเก่งได้มันขึ้นอยู่กับการจัดทีมนะผมอยากให้ทุกคน รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องสุ่มได้ SS เท่านั้นถ้าไม่ได้แปลว่าเกลือเลยมันเกลือแค่ในอันดับชั้นนะทุกคนแต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันอยู่ที่การจัดทีมนะผมและอยู่ที่การสะสมบางคนอาจเป็นเหมือนผมไงเน้นสะสมให้มันครบของมันต้องมีไอ้เหี้ยตัวนี้เท่วะ วันเดอร์แมนเหรอคนแก่เหรอเป็นซามูไรป่ะแล้วก็มีโปลิงโปลิงน่ารักโอ้ยนี่หมานี่ได้ 4-5 ตัวแล้วนะเฮ้ยกลัวหมานี่ชักจะเยอะเกินไปแล้ว มาให้อยาก2ตัวแล้วก็หายไป อะไรวะ อะไรวะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนไม้กับเพชรเราเหลืออีกเยอะจัดไปต่อเนื่องครับผม เฮ้ยอันนี้มีการันตีแล้วป่ะใช่ทุกคนอันนี้น่าจะมีการันตีแล้วเพราะเขาบอก30 ครั้งใช่ไหมเอาวะ โปลิงมา Dark Illusion มา2ตัวละเฮ้ยตัวนี้ผมจำได้น่ารักนะลูก โอ้เคี้ยหมามึงเยอะจังวะ โซ ขอโทษสำหรับแบบแรกนะผม ขอโทษสำหรับการอ่านชื่อแบบแรกนะครับขอโทษโซฮีนะผมโซฮีนะแม่ต้องอ่านอย่างนี้ชัวร์ต้องอ่านอย่างนี้ชัวร์ เฮ้ยเอฟเฟกต์แบบนี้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  เชซี่เหรอเก่งไหมทุกคนตัวนี้เก่งป่ะน่าจะเป็น DPS ที่ดีนะผมถ้าดูจากท่าทางนะครับนะผมว่าน่าจะเป็น DPS ที่ดีนะผมเอฟเฟกต์แบบนี้เอฟเฟกต์แบบนี้เอฟเฟกต์แบบนี้เฮ้ยทำไม rate เกมนี้มันออกง่ายทุกคนมัน rate มันต่ำมากเลยไม่ใช่หรอ เฮ้ยเอาวะ มาการิต้าเหรออันนี้น่าจะเป็น mage ไม่ก็ support นะผมว่านะ เอา S นะครับ A นะครับระดับ A กับ S เราไม่สนนะครับตอนนี้เราขอ S นะครับเอ้ยได้เอามา1ตัวเอ้ยได้ตามแสงชื่อเกมนี้รักผมทุกคนเกมนี้รักผมขอ SS อีกสัก 2-3 ตัวหน่อยครับขอ SS 2-3 ตัวหน่อยครับผม ไปครับไปครับโอ้ซ้ำเยอะนะครับซ้ำเยอะแต่การซ้ำก็ยังโอเคนะทุกคนเพราะเราก็สามารถเอาไปตีบวกกันได้นะผมยิ่งตีบวกก็จะยิ่งเก่งนะผม ผมไม่อยากเก่งผมอยากได้ SS ตัวใหม่สงสัยตู้นี้ไม่ดีงั้นเรามาลองตู้นี้ดีกว่านะครับทุกคนการันตีธาตุนะครับผม เดี๋ยวขอเติมเงินก่อนนะครับทุกคนเหมือนว่าเงินจะไม่พอนะครับ
A few moments later.
นี่เลยครับทุกคนไม้ผีเปื้อนเลือด35 อันนะครับทุกคนแล้วก็ไม้ผีอีก15 อันนะครับ 3,700 เรียบร้อยนะครับผม มาดูซิว่าตู้นี้เนี่ยจะทำให้ใจร้าวได้ตัวที่ต้องการหรือไม่ Let's go ไอ้ตู้นี้เนี่ยทุกคนมันใช้เงินทองไม่ได้นะหนุ่มนะมันเป็นแบบว่าไม้ผีเปื้อนเลือดแสดงว่ามันจะต้องตัวตึงๆแน่นอนผมจะมีตัวตึงแน่นอน เฮ้ยเอาว่ามาจัดมาจัดมาจัดมาถ้าลงมาเนี่ยถ้าลงมาเนี่ยถ้าลงมาเนี่ย เฮ้ย เลดี้ธนีตุมันเป็นตัวละครเหรอวะทุกคนมันอะไรวะเนี่ย ทำไมตัวเป็นทรงอย่างนี้วะปกติมันจะต้องเป็นต้นไม้ไม่ก็รวมร่างเป็นต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำไมมันเป็นทรงเนี้ยเฮ้ยสองตัวว่ะ อย่าตกใจตัวเมื่อกี้อาจจะไม่ชอบแต่ตัวนี้ชอบแน่นอน What the fuck What the fuck หรือมันตัวดีวะ เฮ้ยสามตัวสามตัว เฮ้ยเอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมเผลอไปกดทุกคนแต่เราได้ลุงเราได้3ตัวนะนี่ทุกคนเราได้ตัวนี้เราได้บาโฟเมตนะครับผมเชี่ยอันนี้เป็นตัวหลักที่ผมใช้อยู่ในทีมอยู่แล้วนะเชี่ยท่าแม่งชาร์จฟันโคตรแรงนะผมนะเอ้ยเอาว่าตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าเป็นท่าลมที่สุดยอดเลยครับเฮ้ยอันนี้เป็นการันตีว่าทุกคนเลือกธาตุหนึ่งชนิดจะได้รับ monster สุ่มระดับ SS อย่างนั้นเหรอเมื่อกี้ผมได้ลมไหมผมลองกดน้ำดูกันยังไงก็เป็นตัว meta แล้วเอาซะหน่อยเลย ได้กาวมาทุกคนมาป่าน้ำแข็งว่าเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยตัวนี้ผมเห็นเขาอยู่แล้วทุกคนเขาบอกว่าถ้ามาทำกิจกรรมได้ถึงเนี่ยมันจะได้ตัวนี้อยู่แล้วนะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยตัวนี้ดูน่าจะเก่งดูจากรูปร่างที่กินจอขนาดนี้นะผมว่าน่าจะเก่งชัวร์นะผมระดับ SS ด้วยเฮ้ยผมว่า Ragnarok Tactics เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ให้เยอะมากนะทุกคนเพราะว่าปกติเนี่ยมันไม่ได้มีการันตีเยอะขนาดนี้อันนี้มีการันตีปุ๊บใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีแถมมาอีกมีแถมมาอีกเฮ้ยนี่มันแหลมมากนะไปเราเติมมา25เปิดให้หมดทุกคน ไป แหว ไปเลยครับทุกคน ฟ ไอ Archer นี่ผมว่าถ้ามีนับเป็นดาวนี่น่าสัก10ดาวหนุ่ม เดี๋ยว ฮะ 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 เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงตลกกูหรือปะกูได้เมื่อกี้ได้เยอะมากเลยนะแต่ถือได้อันนี้ก่อนถือได้อันนี้ก่อน โอ้ยตัวนี้ผมมีละตัวนี้ผมมีละแต่เอามาตีโบโก้โอเคอยู่เอามาตีโบโอเคอยู่ แต่อะไรคือการได้หมา1 2 3 4 5 6 7ตัววะที่อะไรคือการได้หมา7ตัววะเอ้ยไม่ใช่7ตัวนี่หว่าไอ้เชี่ย8ตัว เฉย ทุกคนคิดว่ายังไงครับกับการที่ผมเติมประมาณ 6,000 กว่าบาทนะผมได้ SS นะครับผมมา1ตัว2ตัว3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ10ตัวนะครับผมนะคอมเมนต์บอกผมทีว่ามันเกลือไหมแต่โดยส่วนตัวผมว่าโอเคนะเพราะว่าเราได้ธาตุมืด2ตัวนะผมแล้วก็ได้ธาตุแสง2ตัวด้วยแม้ว่าจะเป็นตัวซ้ำก็ตามแล้วผมก็ได้ไอ้ Dark Illusion ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดอยู่แล้วในการเล่น Ragnarok Tactics นะผมไหนๆก็ไหนๆละเอาตัวที่เราเปิดได้มาลุยกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย let's go เดี๋ยวนี้ผมปรับ speed คูณ1แล้วทุกคนเราจะได้เห็นท่ากันแบบชัดเจนนะครับผมฮะอ่านเข้าไป โชว์ท่าหน่อยเพื่อนโชว์ท่าหน่อย คูณ2ไปเลย โชว์รับปุ๊บฟันโป๊ะเอ้ยติดเอาวะติด slow วะ ไป Dark Illusion ตูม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  เป็นไงล่ะครับ skill อลังการระเบิดทั้งจอนะผม มี hot sale ด้วยทุกคน10 ไม้ผีในราคา69 บาทนะไอพวกเวลาเด้งอะไรแบบนี้มาทุกคนเราควรจะเติมนะเพราะว่ามันคุ้มมากๆนะมันจาก 1,400 นะหรือ69 บาทนี่แม่งโคตรถูกเลยนะเป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับ Ragnarok Tactics 2 นะครับผมนะผมเล่นแล้วผมรู้สึกเลยว่าอยากให้ทุกคนมาเล่นด้วยจริงๆนะครับผมยังไงถ้าใครชอบนะผมสามารถกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยครับการันตีความสุขและความเพลินแน่นอนนะครับผมฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย